สนับสนุนโดยร้านหูฟังไฮไฟจำหน่ายอุปกรณ์และหูฟังและอ c เซสซอรี่ต่างๆ เช่น สายแปลงหูฟังและแผ่นรองเมาส์จำหน่ายแล้วมากกว่า 800 ออเดอร์ สนใจลิงก์ใต้คลิปได้เลย ขอรับครับผม
สวัสดีครับลำโพงมันดังแต่ลำพังมันเหงา อยู่ผม RID HiFi นะครับวันนี้เราจะมาซ่อมลำโพงอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับลำโพงตัวนี้ก็หนูกัดสายนะครับแล้วก็ ไม่รู้ว่าไอ้ข้างในเนี่ยพวกเนี้ยยังดังอยู่ไหมนะฮะยังดีอยู่ไหมเดี๋ยวเราไปเช็คแล้วก็ตรวจเช็คแล้วก็ซ่อมกันเลยนะครับ โอเคตอนนี้มาดูนะครับผมลำโพงก็สภาพก็อย่างนี้เลยนะครับเนี่ย หนูกัดสายไฟนะครับตรงนี้ไฟเลี้ยง220นะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเช็คตัวนี้ก่อนนะครับว่า tower นะ ตัวนี้นะครับยัง ใช้ได้ไหมนะฮะสองข้างเลยนะครับซ้ายขวาใช้มัลติมิเตอร์นะครับเหมือนเดิม หมุนไปที่ ไดโอดแหละนะครับเหมือนเดิมเลย แล้วก็ถ้ามัน เขาเรียกว่าถ้ามันยังดีอยู่มันก็จะตีดนะฮะตีดตีดนะฮะ เพราะว่าลำโพงเนี่ยมันจะต้องเป็นขดลวดไงลองวัดดู โอเค ขึ้นด้วยนะครับ 2.8 โอ้ยทำไมตรงนี้ไม่เห็น 2.8 โอห์มนะฮะ มาอีกข้างหนึ่งครับ ทำไมอีกข้างได้4อ่ะ เฮ้ย ทำไมค่าไม่เท่ากันเนี่ย <laughs> โอเคแสดงว่าดังแหละแต่อาจจะมีบางตัวที่มันขาดหายหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็ต้องลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับค่อยไล่อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวผมจะแกะตรงนี้ก่อนละกันนะครับตรงเนี้ย นะครับผมจะต้องใช้ขันน็อตทั้งหมดออกมาก่อนนะครับแล้วก็อันนี้ต้องใช้หกเหลี่ยมนะฮะเนี่ย6ชุดหกเหลี่ยมแบบนี้นะแล้วก็ไอชุดหกเหลี่ยมที่มันเป็นไขควงอย่างนี้นะครับมันใช้ไม่ได้นะครับมันคนละเบอร์กันนะฮะ โอเคเดี๋ยวขอขันน็อตก่อนนะครับขัดก่อนแล้วกัน ตอนขันไม่ให้ดูหรอกมันเยอะโอเคตอนนี้ผมก็ได้ขันน็อตออกมาทั้งหมดแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เอาละมาดูกันนะครับ ข้างในก็ ยังสภาพโอเคไหม โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันนอนได้ไหมโอเคนอนได้อยู่อาจจะมีเสียงพัดลมเข้าเล็กน้อยนะครับพอดี ผมเปิดพัดลมไว้ข้างหลังนะ สภาพภายในก็สมบูรณ์นะครับ ไม่ได้โอ้ย ไม่ได้มีอะไรนะครับ ไม่แบบ ไม่ขาดนะ สายไม่ขาดนะครับ จะขาดก็แค่ไอ้สายไฟตรงนี้นะฮะ นี่เดี๋ยวเราต้องทำการเปลี่ยนเขาสักหน่อยนะครับ ตรงนี้ โอเค โอ้โห มันติดกาวด้วยฮะ คุณผู้ชม เฮ้ย อ๋อ ไฟเข้าตรงนี้ โอ้ อย่างนี้ก็ง่ายอยู่นะครับ อันนี้เขามี C filter นะครับ ที่ ป้องกันเสียงรบกวนนะครับ จากเครื่องใช้ไฟฟ้าภายนอกนะฮะ ขอดูก่อนว่าขยายตัวนี้ใช้อะไรเนี่ย โอ้ ตัวนี้เป็น ทรานซิสเตอร์ด้วยครับผม นะฮะ เป็นทรานซิสเตอร์ ไม่ใช่ IC ถ้า IC มันเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นทรานซิสเตอร์นะฮะ เบอร์อะไรเนี่ย C 5198 2 ตัว เอ้ย 4 ตัว อ้าว 4 ตัวก็เป็นสเตอริโอ แล้วเบสเขาใช้อันไหนครับเนี่ย งงเลยทีนี้ <laughs> งงมากกับเครื่องเสียงชุดนี้ C capacitor 4 ตัวนะฮะ ตรงนี้ ไฟเลี้ยงเขาแบบเหมือนทุ่มเทมากับพลังงานนะฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวขอเปลี่ยนสายตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวแกะออกมาก่อน เดี๋ยวผมมีปลั๊กอยู่นะ ผมมีปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าอยู่นะครับ เอามาเปลี่ยน โอเค ตอนนี้ผมก็เอาคัตเตอร์นะครับ เล็มตรงนี้ เล็มออกนะครับ แล้วก็ใช้คีมเนี่ย ดึงออกมาเลยครับผม ก็หลุดเป็นยวงเลย <laughs> แกะก่อนนะครับ แค่นี้เองที่หนีบสาย ประมาณนี้ อันนี้ก็เก็บไว้ ข้างบนนะครับ ข้างบนก็ ออกมาอย่างนี้เลย อันนี้กาวเดี๋ยวเราใส่เข้าไปใหม่นะ ทิ้งนะครับ มันเป็นกาวแล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมหาปลั๊ก ผมมีปลั๊กอยู่อันหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเอามาเปลี่ยนนะครับผม เดี๋ยวแกะเอาข้อต่อตรงนี้ออก หรือไม่ก็ตัดนะฮะ ตัดต่อ ก็มันมีข้อต่ออยู่แล้วก็ใช้ข้อต่อเดิมก็ได้นะครับ แต่เส้นนี้ เส้นสีน้ำเงินนี้ตัดแน่นอน โอเค ประมาณนี้ฮะ โอเคนะครับ ตอนแรกผมจะเอาปลั๊กที่ผมมีอยู่แล้วก็คือ ตัวนี้นะครับ แต่ว่ามันสายมันแบบโอ้โห เก่ามากเลยนะ <laughs> ก็เลยไม่ดีกว่านะครับ ถอยใหม่เลยนะครับ ไปซื้อมาเมื่อกี้ อันนี้ผมใช้สายเบอร์ใหญ่เลยนะครับ เป็น 1.5 นะครับ ก็ใหญ่อยู่นะครับ ใหญ่อยู่ แล้วก็ ปลั๊กนะครับ หัวปลั๊กด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวบัดกรีเลย ข้างในผมจะ บัดกรีนะครับ มันความจริงมันจะเป็นน็อตนะตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันเดี๋ยวแกะให้ดูเลย อยากได้วีนานะ แต่ไม่มีวีนานะครับ ร้านเขาเอายี่ห้ออะไรไม่รู้มาขาย ก็ใช้ได้อยู่แล้วมั้งนะ ก็ข้างในผมจะ บัดกรีนะครับไม่ใช้ น็อต นะครับเพราะว่า ถ้าใช้น็อตเนี่ยมันชอบหลุดนะครับผมจะบัดกรีเลยนะครับใช้ ตะกั่วบัดกรีนะครับแทนการยึดน็อตนะมีเสียงพัดลมนิดนึงนะครับก็ขออภัยด้วยแล้วกัน นะครับอันนี้ผมจะใช้ การบัดกรีนะครับผม มันจะได้แข็งแรงกว่านะครับน็อตนะครับแล้วก็ผมจะเอา กาวยางเนี่ยใส่เข้าไป ไหนวะ <laughs> กาวยางนะครับใส่เข้าไปด้วยนะ เนี่ย ผมจะเอาน็อตตัวนี้ออกไปเลยแล้วก็บัดกรีแทนนะครับโอเค สายนะครับสายก็ สายนี่ มาดูมาเทียบกันนะครับก็ ข้างในก็โอ้ใช้ได้อยู่นะ ถือว่าน่าจะเกรดเดียวกันนะครับเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับเกรดเดียวกันนะครับ ใหญ่กว่าด้วยนะ แต่ว่า มาดูความใหญ่ของสายไฟน่าจะเท่ากันนะครับโอเคเดี๋ยวบัดกรีตรงนี้ออกก่อนแล้วก็ตัดเลยนะครับเดี๋ยวผมทำหัวปลั๊กก่อนแล้วกัน โอเคต่อไปแล้วก็เอาสายตรงนี้ออกสายเดิมออกนะครับ นี่มีรอยต่ออยู่ตรงนี้ก็ เอาตรงนี้ออกไปเลยนะครับ เติมตะกั่วนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะได้บัดกรีง่ายๆเนาะ โอเค แล้วสายสีน้ำเงินเนี่ยนะครับมัน นอนอยู่ข้างในนั่นนะข้อต่อนะครับผมจะตัดตรงนี้เลย นะครับตัดประมาณนี้เลยนะครับ
โอ้ปลากระป๋องลง
ดำน้ำ ปลากระป๋องดำน้ำบนบก <laughs> เฮ้ยโอ้โห แข็งมากเลย ใช่โอเคแล้วก็ปอกนิดนึงนะฮะ ตรงนี้ โอเค เรียบร้อย ทีนี้ก็ ใช้ตะกั่ว เรียบร้อยต่อไปก็ เอานี้ร้อยเข้ามาก่อนนะครับ อย่าลืมเอาร้อยตรงรูนะฮะ โอเค ร้อยตรงรูเสร็จแล้วก็ ต่อเลยครับ ตามนี้ ประมาณนี้ฮะ เวลาบัดกรีต้องฝีมือนิ่งหน่อยนะ ไม่ใช่ฝีมือนิ่งต้องมือต้องนิ่งอ่ะ เรียบร้อย อีกเส้นหนึ่งครับ โอเค เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะ โอเค ได้ ผมไม่มีท่อหดนะฮะ พอดีคนบัดกรีไม่เคยหดนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวใช้เทป พันหน่อยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็เอา cable tie รัดให้มันอยู่ตรงนี้หน่อย เพราะว่า มันจะได้ไม่ชนกับฝั่งนี้นะ โอเค เดี๋ยวเอาเทปรัดพันก่อนนะครับ โอเค เอา cable tie รัดหน่อยนะครับ นี่เมื่อกี้ของเขาเส้นเล็กเราจัดเส้นใหญ่นะฮะ เส้นก๋วยจั๊บไม่มี <laughs> นี่อันนี้เนี่ยรู้สึกว่าอันนี้เหมือนจะใส่ไม่ได้นะ ตรงนี้ เพราะสายเดิมมัน ไปไหนละ สายเดิมมันเข้าได้นะตรงนี้นะฮะ เนี่ยสายเดิมมันเข้าได้นะ อันนี้มันโอ้โห มันใหญ่กว่าเดิมฮะ ไม่น่ากินข้าวเยอะเลยนะ โตกว่าเดิมอีก <laughs> ขออภัยเสียง YouTube พ่อด้วยนะครับ ปกติครับ ปกติ ช่องนี้ก็ยังเป็นเงี้ย ใส่ยังไงเนี่ย งานงอกนะ ผมอาจจะแหว่งเอาตรงนี้ออกนะครับ สักนิดนึง อาจจะใส่ได้ไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ลองดูแล้วกัน เดี๋ยวหาวิธีกัน โอเคได้ละ อันนี้ผมเหลานะครับ เหลาตรงนี้ออกนิดนึง เดี๋ยวพับลงไป พับได้ไหมเนี่ย โอ้ย พับได้ไหม เหมือนจะพับยากนิดนึง โอเค เดี๋ยวครีมมีเสียงทั้งเสียงมือถือทั้งเสียง อะไรก็ไม่ <laughs> หนีบ ได้อยู่นะเนี่ย เฮ้ยแต่ฟันมันไม่ล็อกนะ มันบวมเกินไหม โอเค เดี๋ยวหนีบแล้วก็ยัดเข้ามานะฮะ ยัดเข้ามา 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 โอเค เรียบร้อย
รอบหน้ารอบหน้า
จะดันเข้าไปนะ อึ๊บโอเคเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับได้แล้วฮะ เดี๋ยวเราเติมกาวสักนิดนึงแล้วกันนะครับแต่แค่นี้มันก็แน่นแล้วนะเนี่ย ดึงยังไงก็ไม่หลุดนะฮะ โหเมตรหนึ่งมันผมกะมันสั้นไป <laughs> กะแล้วมันสั้นไปนะเมตรหนึ่งนะ ก็น่าจะเอาสัก2 เมตรนะครับโอ้เมตรละ15 บาทเลยนะเนี่ยตรงนี้ แพงมากนะฮะ โอเคเดี๋ยว เอากาวร้อนมัน เอ้ยได้ละกาวร้อนได้ละ ใส่กาวร้อนนิดนึงนะครับ
ไปสวนยางกับเราปิ้งมาตอน11 โมง
เพื่อความแข็งแรงนิดนึง นี่กาวร้อน เห็นหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยกล้องไม่โฟกัสกล้องไม่โฟกัส มืดนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับพอดีฝนจะตกวันนี้ โอเคโอ้โห อย่างเยอะเลย โอเคเรียบร้อย ใส่แล้วก็ใส่ตรงปลั๊กด้วย เนี่ยตรงนี้ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่เนาะ ใส่ยังไงก็ได้ให้ทุเรศไม่ใช่ใส่ยังไงก็ได้ให้สวยนะฮะ โคตรสวยเลย
สวยไม่สั่งของหลังก็ไม่สวย
ใส่รูด้วย เพื่อความปลอดภัยนะครับในการจับนะ
ไม่
ยัง โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวรอกาวเย็น เสียบปลั๊กทดลองกันเอาล่ะก่อนเสียบปลั๊กใช้งานนะครับก็มาเช็คโดยการใช้ มัลติมิเตอร์เหมือนเดิมนะฮะนี่เอา ปลั๊กมาอย่างนี้เลยก็เปิดสวิตช์เลยครับ เปิดครับแก๊ป นี่ฮะดังแล้วตู้ตุ้มหรือยัง เรียบร้อยแสดงว่าผ่านนะครับปิดสวิตช์ปุ๊บไฟตัดไม่ทำงานโอเค เรียบร้อยครับ กระปุกเกลือหล่น นะครับประมาณนี้แหละเดี๋ยวลองปิดฝาแล้วก็เดี๋ยวต่อสายลำโพงด้วยนะ เดี๋ยวผมไปหาสายลำโพงมาก่อนแล้วก็ ทดลองกันเลยโอเคอันนี้สายลำโพงนะผมชโลมตะกั่วเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ เพื่อเวลาที่ใช้ไปนานๆมันจะได้แบบ ปลายสายจะได้ไม่ เขาเรียกว่ามันฉีกออกนะ โอเคเดี๋ยวต่อเลยแล้วกันโอเคตอนนี้ผมก็ได้ต่อสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ อันนี้บลูทูธอันนี้ input อันนี้ output ก็ยังไม่ได้เปิดสวิตช์นะฮะนี่ โอเคเดี๋ยวเดินสวิตช์กัน เปิดสวิตช์เลยนะครับเดี๋ยวเบาวอลลุ่ม เปิดครับผม พร้อมยังฮะ เรียบร้อยครับ ไฟติดครับ LED ติดเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเปิดบลูทูธแป๊บหนึ่ง ตรงไหนวะเนี่ย บลูทูธ Wi-Fi ด้วย เจอไหมเนี่ยบลูทูธเนี่ย โอเค เชื่อมต่อละ ชื่อว่า My Music นะครับผม ทีนี้ไป YouTube แป๊บนึง โอ้ย นี่มือถือเครื่องเก่านะเนี่ย มันช้ามากเลย ไม่ได้ดังจวยเลย
ไม่ไหนเอาตัวเนี่ย
ไม่เป็นไร นี่เนี่ย โอ้ยฮ้อนเลยวะ จังหวะหมอลำ โอ้ กล้องสุดยอดแล้ว อันนี้นี่ โอ้ โฆษณา <laughs> มา เอา เร่งเสียงดิ มา ดังกี่โมงเนี่ย เฮ้ย ลืมปรับอินพุตหรือเปล่า ออกมาเป็นลายนะ ดังไหมเนี่ย ทำไมมันไม่ดังเนี่ย เฮียตกใจไอ้สัส เอาลวนลวนครับลวน โอ้ยตาย โอ้ ต้องล้าง VR ไหมเนี่ย เฮ้ย สุดยอดเลยว่ะ ทำไมข้างนี้มันเบาเนี่ย แปลกๆ เหมือน VR มันแบบ อันนี้นะ หรือว่า ไม่รู้อะ ตรงนี้มัน selector เนี่ย นะ อ๋อ ผมมือดึง มาแล้วนะ อ๋อ ครบสองข้างแล้วเนี่ย เมื่อกี้ดังข้างเดียว selector มันไม่ค่อยดีนะ ดังสุดแล้วเท่าที่จะดังได้ อุ้ยดังได้อีก โอเค แจม พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อาจจะต้องแกะล้างหน่อยนะตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวไว้สัปดาห์หน้าค่อยล้าง วันนี้ขี้เกียจแล้ว
ที่กันแล้วเรียนเชิญ
<laughs> อุปกรณ์เลย
สวัสดีพี่ชายหัวใจช้า ได้เวลาหรือยังจ้าพี่จ้า อยากดื่มเบียร์เชิญพี่นี่เข้ามา มีขวัญตาเบียร์ช้างบริวาร
สุดยอด นี่
มาสิมาดื่มไม่ลืมเศร้า
โอเคประมาณนี้แล้วกันครับ กดไลค์กด sub กดแชร์ให้ผม RID HiFi ด้วยมีเสียงแทรกเสียงซ้อนยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกัน นะครับ อันนี้ต้องเนี่ยไอ้ selector เนี่ยเจ้าปัญหาเลยนะครับของเครื่องเสียงเนี่ย นะครับ โอเคประมาณนี้แหละไปละ กดไลค์กด sub กดแชร์ครับพูดไหนไม่สุภาพขออภัยคำพูดไหนที่ ผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยไปละบ๊ายบาย